สบายดีจ้าป้าลุงสุขุสุคนมาเบิ่งเนาะคนน้อยเฮาอาบน้ำแล้วได้พี่น้องเอ้ยกินข้าวอิ่มแล้ว อาบน้ำแล้ว เพิ่นนอนอยู่ผู้เดียวแล้วเพิ่นก็ เอาแว่ยัดใส่ปากแล้วก็หลับพี่น้องเอ้ย นอนแนวนี้ได้พี่น้องบัดนี้ค่ะเปลี่ยนท่าแล้วเพพระตะเขตอันขว่ำได้นี่แบบ นอนแต่แนวนี้ จับนอนหงายกันขว่ำลง จับนอนไหนก็ปิ้นขว่ำลงแล้วก็รับแบบนี้ เพิ่นเปลี่ยนท่านอนแหละ เพิ่นเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วเพิ่น เปลี่ยนไปเบิดแล้ว หลับแล้วหาก็หลับเดี๋ยวนี้แหล้วพี่น้อง ยังดูดอยู่ได้หั่นเด้ <laughs> ไปเบิ่งแม่เฒ่าจีดเพิ่นเนาะวันนี้เนาะแม่เฒ่าจีดเพิ่นเฮ็ดหยังกินเนาะวันนี้ นอนคนเดียวไปก่อนเด้อลูกเด้อ แม่ไปถ่ายคลิปให้แม่เฒ่าจีดเด้อ อ้าวมาเบิ่งทางขึ้นครัวบัดนี้
สบายดีพี่น้องมาสุกูสุโกเจียวน้ำตาลสีต้มพะโล้หมูเลยจ้า
ต้มเค็มเนาะ
นั่นแหละยังเจียวน้ำตาลอยู่
ขั้นตอนการเฮ็ดอันแม่เฒ่าจีดมายามใดต้องซื้อ
เตรียม
ขาหมูมาให้แม่เฒ่าจีดเฮ็ดให้กินพี่น้องมันแซ่บ เดี๋ยวเครื่องใส่ เสียแต่บ่มีขิงเนาะ ข่าก็ได้พ่อบ่ข่าเจ้านี่
หมู
เนี่ยเจียวน้ำตาลเด้อพี่น้องเด้อ หมูนี่ก็ซื้ออยู่2 กิโลเลยพี่น้องเด้อหมู
เจียวน้ำตาลซะก่อน
อันนี้หางมันได้คือนิ้วมือคนนี่แหละหาง คือหางหมูนะ คือนิ้วโป้มือเลย
ตอนนี้เฮากะ เจียวน้ำตาลผดอยู่เด้อพี่น้องสีสันกระแดงอ้อมค่อม จีก็สิมาเอากระเทียมกับหัวข่าใบขี้หูดลงเด้อจ้า ก็คือซ้ำนี่ มาปรุงรสเด้อพี่น้อง เกลือ ผงนัว พะลุนพะลุนให้เข้ากันก่อนเด้อพี่น้อง
เฮ็ดละแบ่งไปให้อันเขา
จะเขาเห็ดกินหยัง
แข่งนะน้ำจ่อยเฮ็ดมากินหมู
ลุงมันไปซื้อข้าวจี่ปาเต้แต่เช้าๆกินข้าวจี่ปาเต้ละ แต่เช้ามันจะไม่ได้เห็ดเวียกบ่
เออลืมไปมันให้คือพาให้มันกินหลาย
พักผ่อน เห็นลุงคนซื้อข้าวจี่ปาเต้มาให้แต่เช้าๆ เพิ่นไปซื้อข้าวจี่วะลุงเพิ่นวะ
มันถือค่ะต้องบำรุงมันหน่อย
น้ำปลาลงเด้อพี่น้อง ใส่พอประมาณกะตวงเอา
เรียกน้ำมาให้แล้ว
มักแซ่บเห็ดแซ่บมักซีอิ๊วเด้อพี่น้อง
มันแห้งเลย
มันก็คาร่นให้หม้อผดดิ
ดีแล้วเครื่องเมฆ
น้ำมันก็แดงเป็นสีสันมันก็แบบนี้เด้อมัน
พอดีเครื่องเมฆก็สืบต่อเล็กน้อยช่วงนี้แหละ แม่ละปะ
เออใส่ให้มันได้
เอาลูกมันสิบ่ได้ก็
ผดแล้วพี่น้องเอ้ย
ที่บริสุทธิ์ดอกเขา
บัดนี้เราก็ทำการเอาหมูลงเลยพี่น้อง
ว่าหาแท้นะ เอาของตอนนี้ก็แล้ว
เอาลงตอนใหญ่ๆลงมันจึงได้แห้งบ่ต้องผักตื่มเลยผักมาแต่เขาผักให้เรียบร้อยเด้อหมูนี่
ได้
ผักมาให้แต่ตลาดพวกพี่น้องเอ้ย
ฟังจากจับแล้วค่ะ กะก็บ่ได้ดอกแค่มันแถว
ขลุ่นมัน เอาก็มาคั่วใส่กับน้ำตาลเลยพี่น้องเด้อ คั่วใส่น้ำตาลเฮาเจียวแดงๆนี่ หมูมันก็สีแดงนะจะมีสีสันเพิ่มขึ้นเด้อพี่น้อง หม้อนี่ก็เจริญไปเจริญมาเด้อพี่น้องเออ อยู่เลย บัดนี้เราก็เอาผ้าหมอมาปกเมียนก่อนนะพี่น้องเนาะ เด้อพี่น้องสีสัน ต้มพะโล้หมูแม่จีดเป็นแบบนี้เด้อ เป็นตาแซ่บอยู่บ่จ้า มาเบิ่งกันแล้วก็ติดตามไปกินนะแม่จีดเด้อจ้า บัดนี้หลังจากต้ม เมื่อกี้ต้มพะโล้แล้วก็สิผ่ามื้อหนึ่งเด้อพี่น้อง ผ่ามื้ออื้อให้กิน มื้อเอามาแต่ บ้านสาวนกเด้อพี่น้อง บ่เสิร์ฟ ตัวนี้ผ่าแล้ว ผ่าให้น้องเมฆ ต้มใส่ข้าวน้องเมฆเด้อพี่น้อง เพราะว่าเขาผ่าต้องแล้วมันก็ เน่าเนาะพี่น้อง ใส่ในเมียนก็ ใส่ในเมียน นี่นะ ไม่ปลูก ไปตากแดดเมียนปลูกพี่น้อง ยังต้มอยู่พะโล้กับมันต้มให้มันเปื่อยข้างหม้อเนี่ย สุกพุ่นเลยพี่น้อง จะถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเทื่อหนึ่งเด้อ จี้ว่าวนี่ว่าคอยบ่พี่น้อง ดังอยู่นะ บ่ได้คอยนะ FC เพิ่นว่าแม่จีดว่าวยังบ่ได้ยินเลยว่า ได้ยินอยู่ดอก แต่เสียงตู้เสียงเพลงเขาเปิดอยู่แต่บ้านอื่นผู้ยังเข้าซอดเข้ามาฮอดพี่เนาะ ยังได้ยินเนาะพี่น้อง ว่าที่สิบ่ ควันหมากฟักทองนี่เป็นยาเด้อพี่น้อง ปัวขี้เข็บขบดีเด้อพี่น้อง เอาไปตากแดดเมี่ยน เวลาขี้เข็บขบแหละ เอามาพ่นทา พ่นบ่อนขี้เข็บขบนั่นแหละ แม่ เมืองไทยเขาฮ้องมันตะขาบนะพี่น้อง บ้านแม่จีดฮ้องขี้เข็บเด้อจ้า ปัวขี้เข็บขบเซาเด้อพี่น้อง ดีปิดเลยเด้อ จะปิดถิ่มเลยเด้อ บอกสูตรยาให้พร้อม อันนี้คือสูตรยาบ้านแม่จีด ขวัญหมากอึ ขวัญหมากฟักทอง เพิ่นว่าตากแดดเมี่ยน <coughs> ขอโทษขออภัย เวลาตะขาบขบแหละ เฮาพ่นใส่ดีเลย ไม่ต้องไปหายาอันอื่น สินึ่ง โอ้ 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 ตกไปพุ่นเลยเนาะ นี่ขวัญมันนี่ เอาเมี่ยน ตัวนี้เฮาก็ตัดออก ผ่าเอาออกเบิดแกนมัน อันเหลืองๆ อันนี้มันก็ยังแต่ขวัญแกนไปสิพี่น้อง เอาก็ไปตากแดดเมี่ยน เวลาตะขาบขบ เอาไปพ่น พ่น พ่นใส่ขี้หิน เอาไปทา เซา ดีตะขาบขบ ขวัญหมากอึ ขวัญหมากฟักทอง นี่เฮาก็สิมาตัดเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมพี่น้อง เหลี่ยม มาลอกปากเกือบมัน เฮาก็ลอกออก หนึ่งจ้ำกิน สาวนกเอามาต้อน เอามาผากแต่ท่าเดื่อ ผ่าเสร็จเลยเด้อพี่น้อง เอาเฮ็ดเป็นเปียกๆ แล้วก็มาปอกออกเด้อพี่น้อง ปอกหนังมันออก ปอกเปลือก หมากอึ ประมาณนี้เด้อพี่น้อง แล้วเฮาก็เอาไปนึ่ง เตรียมนึ่งจักหน่อย เสร็จแล้วพี่น้อง พร้อมนึ่งแล้วจ้า บัดนี้เฮาก็ไปเบิ่งต้มพะโล้เฮาพอปรุงแล้วบ่นะพี่น้อง บัดนี้ก็มาฮอดบ่อนต้มพะโล้เฮาเด้อ จิกๆ เบิ่งหนังมัน หนังมันเปื่อยแล้วก็ถือว่าสำเร็จเด้อพี่น้อง เพราะว่าหมูมันอยากหยาบๆ หน่อยหนึ่ง สุกแล้ว แล้วเลยเด้อจ้า ต้มพะโล้แม่จีด นี่พี่น้อง กดบอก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  หน้าตาเป็นแนวนี้ เป็นตาแซ่บบ่จ้า บัดนี้สิมาเตรียมนึ่งหมากอึเด้อพี่น้อง สุกแล้วต้มพะโล้แม่จีดกะปรุงก่อนเด้อพี่น้อง คลิปนี้มาฮอดนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อ ฝากติดตามคลิปหน้า ขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะจ้า สบายดี แม่จีดสิไปต้มนึ่งหมากอึต่อเด้อจ้า